โดนครับนะนะตัวใหญ่ด้วยครับ เบรกไหลแล้วนะนะ โอ้โห ใหญ่ครับนะนะ ใหญ่ครับนะนะใหญ่ เก่ง เก่งใส่นะเก่ง เก่ง ใส่นะใส่นะ ฮะ ใหญ่ใหญ่ ปลาโด ปลาโดใหญ่ เมื่อย ฮะ จับไว้ตึงๆสิเด้อ ปลาโดปลาโดใหญ่ อยู่อยู่ สับอัดหลายเที่ยแล้วจับไว้จับกด แล้วก็จับไว้สิบ่ต้องไปงัดเด้อจับไว้ตึงๆจับไว้ตึงๆก็ซิ ได้ช็อตออกมาได้ช็อตเยอะ
ไปยัง
ปลาโดใหญ่ เดี๋ยวใส่กระเป๋ากัน
จากโลเลย
ฮะ
จากโลเลย
แต่จะมีหามีหกน่าจะหาได้เยอะ
มีไก่อีกตัวเลย
นะ เออ เดี๋ยวกล้องตั้งเลยนะ
เอาเดี๋ยวกิปเปอร์ลงไปแล้วนะ
ฮะ
กิปเปอร์ลงไปแล้วนะ
เออลงไปเยอะ
กำลังกัด กำลังใส่เงี้ยกำลังตามหาเงี้ยของใคร
เดี๋ยว โอ้เดี๋ยว
พี่เอียงวะ
ที่อีที่ ที่ใส่อันดึงก็นั่นแหละ ที่ใส่เอียงก็ดึง
อัดแต่ไม่ได้ฝุ่นนะ
ฮะ
ไม่ได้ทั้งฝุ่นนะ
ฝุ่นก็อันนั้นนะฝุ่นเหมือนกัน
ไปดอกอะไรมาเล่นอยู่เนี่ย
ไกลอะ
บริดอกมันหลุดเพียงข้อละเขาจะวานเหียอยู่ให้จับสายอะไรมันหลุดเนี่ย
แต่บนเสีย โอ้เลือดอยู่เต้น
โอ้ยลึกซ้ำหลังจะว่าลึกเลยเว้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย วางเด้ออุ้มผักบุ้งขึ้นมาเลยก็ได้
ว่าเอาไว้สินะ
คีบคีบ คีบคีบกัน คีบกันคีบกัน โอ้
โอเคแล้ว